ในช่วงเวลานี้โลกกำลังหันมาจับตามองภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไม่กระพริบตา เพราะความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนในทะเลจีนใต้กำลังกลายเป็นชนวนใหญ่ที่อาจส่งผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคทั้งหมด และแน่นอนว่าหนึ่งในประเทศที่หลายฝ่ายกำลังตั้งคำถามอย่างหนักก็คือประเทศไทย ประเทศที่มีบทบาทสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมืองและความมั่นคงของอาเซียนว่าไทยจะเลือกข้างใด หรือจะพยายามรักษาความเป็นกลางเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนไม่ได้เกิดขึ้นเพียงวันสองวัน แต่ลากยาวมาเป็นทศวรรษปัญหาหลักคือการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนและน่านน้ำในทะเลจีนใต้ พื้นที่แห่งนี้มีความสำคัญอย่างมหาศาลทั้งในเชิงเศรษฐกิจ การเดินเรือและทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะพลังงานน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่คาดว่ามีอยู่จำนวนมาก ประเทศรอบข้างอย่างเวียดนามมาเลเซียบรูไนและอินโดนีเซียก็ล้วนมีผลประโยชน์ร่วม แต่ความขัดแย้งรุนแรงที่สุดกลับเกิดขึ้นระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ เนื่องจากทั้งสองต่างประกาศสิทธิทับซ้อนในพื้นที่สำคัญ โดยเฉพาะบริเวณสกาโบโร และหมู่เกาะสอแปรรถลี จีนใช้แนวคิดเส้นประเก้าเส้นหรือ Nine Dash Line เป็นหลักในการอ้างสิทธิ์ซึ่งเส้นนี้กินพื้นที่ทะเลกว่า 80% ของทะเลจีนใต้ขัดแย้งกับหลักกฎหมายทะเลสากลหรือ UNCLOS ที่หลายประเทศรวมถึงฟิลิปปินส์ใช้เป็นกรอบอ้างอิง ปี 2016 ศาลอนุญาโตตุลาการถาวรที่กรุงเฮกได้ตัดสินให้ฟิลิปปินส์ชนะคดี โดยประกาศว่าการอ้างสิทธิ์ของจีนตามเส้นประเก้าเส้นไม่มีมูลทางกฎหมาย แต่จีนกลับไม่ยอมรับและยังคงส่งกองทัพเรือ รวมถึงเรือยามฝั่งเข้ามาควบคุมพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สร้างความตึงเครียดไม่เว้นวัน ฟิลิปปินส์ในยุคของประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์จึงเริ่มแสดงท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้น พยายามยืนยันอธิปไตยและสิทธิทางทะเลของตนเอง โดยได้รับแรงสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีพันธะตามสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกับฟิลิปปินส์ การซ้อมรบร่วมการเพิ่มกำลังทางทหารและการแสดงท่าทีคุ้มครองพันธมิตรทำให้จีนไม่พอใจและตอบโต้ด้วยการส่งกำลังทางทะเลเพิ่มเช่นกัน นี่คือภาพที่ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าสงครามเย็นขนาดย่อมกำลังเกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำถามสำคัญที่คนไทยจำนวนไม่น้อยกำลังคิดก็คือ ไทยควรเลือกข้างใดท่ามกลางความขัดแย้งครั้งนี้ การเลือกฟิลิปปินส์ก็หมายถึงการเดินไปในแนวทางเดียวกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตก ซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์กับจีนซึ่งเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของไทยสั่นคลอนแต่หากไทยเลือกเข้าข้างจีนก็อาจสร้างความไม่พอใจต่อฟิลิปปินส์และพันธมิตรในอาเซียน รวมถึงอาจทำให้ความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ ไทยมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นกับจีนมาอย่างยาวนาน ทั้งการค้าส่งออกการลงทุนและการท่องเที่ยวจีนถือเป็นตลาดสำคัญอันดับต้นของไทยในหลายภาคส่วน ขณะเดียวกันไทยก็มีความร่วมมือทางทหารและการเมืองกับสหรัฐอเมริกาในฐานะพันธมิตรเก่าแก่ที่มีข้อตกลงร่วมกันมายาวนานเกือบศตวรรษ การซ้อมรบร่วมคอบราโกถือเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าไทยยังคงรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐไว้อย่างเหนียวแน่น เมื่อมองทั้งสองด้านจึงเห็นได้ชัดว่าไทยตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบาก การเลือกข้างอาจหมายถึงการเสียประโยชน์อีกฝั่งหนึ่งไป แต่การไม่เลือกข้างเลยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาของสองประเทศ แต่เป็นปัญหาที่กระทบทั้งภูมิภาค อาเซียนเองก็พยายามหาจุดยืนร่วมในการเจรจากับจีนเพื่อจัดทำ Code of Conduct แต่ความพยายามนี้ก็ยังไม่บรรลุผลสำเร็จอย่างชัดเจน หลายประเทศในอาเซียนเองก็มีท่าทีต่างกันออกไป บางประเทศใกล้ชิดกับจีนบางประเทศเอนเอียงไปทางสหรัฐการรักษาความเป็นกลางจึงอาจกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายยิ่งกว่าเดิม ไทยในฐานะประเทศศูนย์กลางของภูมิภาค มีบทบาททางการทูตที่โดดเด่นมาหลายครั้งในอดีต การใช้บทบาทนี้ในการสร้างเวทีเจรจาและเป็นตัวกลางประสานประโยชน์อาจเป็นหนทางที่เหมาะสมที่สุด ไทยอาจไม่จำเป็นต้องเลือกข้างอย่างชัดเจน แต่สามารถแสดงบทบาทเชิงสร้างสรรค์เพื่อรักษาสันติภาพของภูมิภาคได้ แต่คำถามคือในโลกปัจจุบันที่การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจทวีความรุนแรง ไทยจะสามารถรักษาสมดุลเช่นนี้ได้จริงหรือไม่ นอกจากมิติทางการทูตแล้วยังมีมิติทางเศรษฐกิจที่คนไทยควรตระหนัก หากไทยเลือกข้างจีนผลประโยชน์ทางการค้ากับจีนอาจยังคงมั่นคง แต่เราก็อาจถูกปลดความสำคัญจากสหรัฐและยุโรป ขัดขวางการเข้าถึงตลาดตะวันตกที่มีมูลค่ามหาศาล ในทางกลับกัน หากไทยเลือกเข้าข้างฟิลิปปินส์และตะวันตก อาจสูญเสียรายได้จำนวนมหาศาลจากการท่องเที่ยวจีน การลงทุนของจีนและโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ไทยกำลังได้รับความร่วมมือ เช่นโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ด้านความมั่นคงก็สำคัญไม่แพ้กัน หากความขัดแย้งลุกลามจนเกิดการปะทะ ไทยในฐานะประเทศที่ตั้งอยู่ใจกลางภูมิภาคย่อมไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยได้ เพราะการสู้รบใดๆในทะเลจีนใต้ย่อมส่งผลต่อเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ที่ไทยใช้ในการส่งออกและนำเข้าสินค้า การปิดกั้นหรือการสู้รบจะทำให้เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบโดยตรง ในมุมมองของประชาชนทั่วไปหลายคนอาจคิดว่าไทยควรยึดมั่นความเป็นกลางเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา แต่ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ ความเป็นกลางไม่ได้หมายถึงการไม่ทำอะไรเลย หากแต่หมายถึงการวางตัวอย่างชาญฉลาด ใช้ความเป็นกลางเป็นอำนาจต่อรอง และสร้างความไว้วางใจจากทุกฝ่าย ไทยอาจต้องใช้ทักษะทางการทูตอย่างสูงเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติ พร้อมกับสร้างภาพลักษณ์ของประเทศที่รักสันติและพร้อมประสานประโยชน์เพื่อภูมิภาค สิ่งที่เราต้องจับตามองต่อไปคือการเคลื่อนไหวของรัฐบาลไทยว่าจะเลือกเส้นทางใด ท่ามกลางแรงกดดันจากมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย ความท้าทายนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทยในเวทีโลก การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวอาจส่งผลต่ออนาคตของเศรษฐกิจ ความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปอีกหลายสิบปี ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงศึกฟิลิปปินส์กับจีนที่เริ่มร้อนแรงขึ้นในทุกวัน นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของสองประเทศที่แย่งชิงดินแดนกัน แต่คือเรื่องของสมดุลอำนาจโลกที่กำลังถูกทดสอบ และไทยเองก็กำลังยืนอยู่บนทางแยกครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ศึกฟิลิปปินส์กับจีนในทะเลจีนใต้กำลังเป็นเรื่องร้อนแรงที่ทั้งโลกกำลังจับตามอง เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงปัญหาข้อพิพาทเรื่องพรมแดนหรือเกาะแก่งเล็กๆเท่านั้น แต่เป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนทางเศรษฐกิจ การเมืองและความมั่นคงระหว่างประเทศซึ่งหากปล่อยให้บานปลายก็อาจกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนภูมิภาคและโลกไปพร้อมกัน ฟิลิปปินส์ซึ่งถือเป็นประเทศหนึ่งในอาเซียนกำลังยืนหยัดเผชิญหน้ากับจีน มหาอำนาจที่มีทั้งกำลังทหารเศรษฐกิจและการทูตที่แข็งแกร่งการตัดสินใจของไทยว่าจะเลือกข้างใดหรือจะคงความเป็นกลางไว้จึงกลายเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่ง ทะเลจีนใต้เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญมหาศาลในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการค้าทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สินค้าส่วนใหญ่จากเอเชียตะวันออกไปยังยุโรป ตะวันออกกลางและแอฟริกาต้องผ่านน่านน้ำแห่งนี้ เศรษฐกิจโลกจึงแทบจะผูกติดกับความมั่นคงในทะเลจีนใต้ อีกทั้งพื้นที่นี้ยังอุดมไปด้วยทรัพยากรพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติ รวมไปถึงทรัพยากรทางทะเลที่เป็นอาหารให้กับประชากรนับร้อยล้านคน ประเทศใดที่ครอบครองทะเลจีนใต้ก็จะมีอำนาจในการควบคุมเศรษฐกิจและความมั่นคงของภูมิภาคไปพร้อมกัน จีนประกาศสิทธิครอบครองพื้นที่ทะเลจีนใต้กว่า 80% ด้วยแนวคิดเส้นประก้าวเส้นแม้ว่าศาลอนุญาโตตุลาการถาวรที่กรุงเฮกจะตัดสินว่าการอ้างสิทธิดังกล่าวไม่มีมูลทางกฎหมาย แต่จีนกลับเพิกเฉยและยังคงส่งเรือรบ เรือยามฝั่งรวมถึงสร้างเกาะเทียมเพื่อแสดงอำนาจการควบคุม ฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจึงเริ่มออกมาต่อต้านอย่างชัดเจน โดยมีสหรัฐอเมริกาเข้ามาสนับสนุนในฐานะพันธมิตร ทำให้สถานการณ์ยิ่งทวีความตึงเครียด การเผชิญหน้าระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนไม่เพียงแต่เป็นการปะทะกันของสองประเทศ แต่ยังสะท้อนการแข่งขันระหว่างสองขั้วมหาอำนาจโลก นั่นคือสหรัฐอเมริกาและจีนฝ่ายหนึ่งต้องการรักษาอิทธิพลในภูมิภาค ขณะที่อีกฝ่ายพยายามขยายอำนาจให้เหนือกว่าคู่แข่ง นี่จึงไม่ต่างจากสงครามเย็นรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคำถามที่โลกตั้งก็คือประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะประเทศไทยจะมีบทบาทอย่างไร ไทยถือเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดทั้งกับจีนและสหรัฐในเวลาเดียวกัน จีนคือคู่ค้าอันดับหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวรายใหญ่ที่สุด และเป็นประเทศที่เข้ามาลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมาก โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนคือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจน ขณะเดียวกันสหรัฐก็เป็นพันธมิตรทางทหารเก่าแก่ที่สุดของไทย การซ้อมรบร่วมคอบราโกที่จัดขึ้นทุกปีเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่ไม่เคยหายไปไหน ไทยจึงเหมือนยืนอยู่บนเส้นบางๆระหว่างสองขั้วมหาอำนาจ หากเลือกข้างใดข้างหนึ่งผลกระทบที่ตามมาจะมหาศาล สมมุติว่าไทยเลือกข้างจีนข้อดีคือไทยยังคงได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ทั้งการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวแต่ในทางกลับกันไทยอาจเผชิญกับแรงกดดันจากสหรัฐและประเทศตะวันตก อาจถูกปลดสิทธิพิเศษทางการค้าหรือเผชิญมาตรการกดดันทางเศรษฐกิจ ในทางกลับกันหากไทยเลือกข้างฟิลิปปินส์และสหรัฐ ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับจีนอาจสั่นคลอนทันที การท่องเที่ยวจากจีนอาจหายไปการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอาจถูกระงับ และการค้าระหว่างสองประเทศอาจได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง การไม่เลือกข้างจึงอาจเป็นทางออกที่เหมาะสมที่สุด แต่ความเป็นกลางในโลกปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่าย ความเป็นกลางหมายถึงการรักษาสมดุลให้ได้ ใช้การทูตที่ชาญฉลาดและสร้างความไว้วางใจจากทั้งสองฝ่าย ไทยอาจต้องแสดงบทบาทเชิงสร้างสรรค์มากขึ้น เช่นการเป็นตัวกลางการเจรจาหรือการผลักดันให้เกิดความร่วมมือในระดับอาเซียนเพื่อหาทางออกที่สันติ การรักษาความเป็นกลางเช่นนี้จะช่วยปกป้องผลประโยชน์ของชาติและรักษาภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลก ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไทยเคยใช้ความสามารถทางการทูตหลีกเลี่ยงการสูญเสียเอกราชและรักษาผลประโยชน์ของชาติได้หลายครั้ง การเผชิญหน้าระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนครั้งนี้อาจเป็นอีกหนึ่งบททดสอบครั้งใหญ่ที่รัฐบาลไทยจะต้องผ่านไปให้ได้ การตัดสินใจในวันนี้อาจกำหนดทิศทางอนาคตของประเทศไปอีกหลายสิบปี ในแง่ของประชาชนไทยสิ่งที่ต้องจับตามองไม่ใช่เพียงเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ แต่ยังรวมถึงผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตประจำวัน หากความขัดแย้งลุกลามจนเกิดการปะทะกันจริง เส้นทางเดินเรือที่ไทยใช้ส่งออกสินค้าจะได้รับผลกระทบทันที ราคาน้ำมันและก๊าซอาจพุ่งสูงเศรษฐกิจไทยที่พึ่งพาการค้าและการท่องเที่ยวจะเผชิญแรงสั่นสะเทือนอย่างหนัก ความมั่นคงทางพลังงานและอาหารอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ ดังนั้นคำถามที่ว่าไทยจะเลือกข้างใดในศึกฟิลิปปินส์กับจีน จึงไม่ใช่คำถามง่ายๆที่ตอบได้ด้วยคำว่าเลือกหรือไม่เลือก แต่เป็นคำถามที่ต้องมองทั้งมิติทางเศรษฐกิจ การทูตและความมั่นคงไปพร้อมกันการรักษาสมดุลอย่างรอบคอบการแสดงบทบาทที่สร้างสรรค์ในเวทีโลก และการปกป้องผลประโยชน์ของชาติ คือสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำในช่วงเวลาสำคัญนี้ ศึกฟิลิปปินส์กับจีนที่เริ่มขึ้นอาจกลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่าความขัดแย้งใดๆ หากไม่หาทางออกอย่างสันติย่อมส่งผลกระทบต่อทุกประเทศไม่เว้นแม้แต่ไทยที่ดูเหมือนอยู่ห่างไกล แต่แท้จริงแล้วอยู่ใจกลางของปัญหานี้ และกำลังเผชิญกับการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจเลี่ยงได้